สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาโชว์ผลประกอบการประจำวันนี้นะครับ ยี่สิบเก้าทับศูนย์แปดทับสองพันยี่สิบสอง นะครับ ขณะที่บันทึกเนี่ย อี เอ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ เราเห็นว่า อี เอ ผมนี่เนี่ยก็ยัง ชื่อว่า EA Sniper นะครับสำหรับคู่เทรด อี ยู นะครับผมอย่างเดียว ก็ เวลานี้นะครับก็คือเวลาประมาณ ยี่สิบก็คือสองทุ่มแล้วนะครับโอเค โอเคนะครับพอร์ตตอนนี้อยู่ที่ สองพัน นะครับผมแต่ผลกำไรของวันนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ โอเคกราฟ อี ยู วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ กราฟ อี ยู วันนี้ก็คือจะเป็นแท่ง ลงและขึ้นคือเป็นจุดเปลี่ยนเทรนพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับลงและขึ้นเหมือนวันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนอีกรอบหนึ่งละ เพราะว่าทิ้งหางไส้ยาวๆแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจะกลับตัวเลยไหมนะครับโอเค แต่ อี เอ ยังทำงานเป็น trend buy อยู่นะครับ แล้วก็ยังเปิดรัวๆอ่ะ ลากกันอยู่ราวๆนี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาดู ก่อนของประวัติการเทรดประจำวันนี้นะครับก็คือเวลาเซิร์ฟเวอร์ประมาณตีหนึ่งก็คือหลังจากเปิดตลาดไม่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ อี เอ ก็เริ่มทำงานละก็คือ เข้า sell นะครับตอนช่วงประมาณตีหนึ่งโอเคเวลาเปิดเวลาปิดนะครับ แล้วก็ขา sell ลงมา ปุ๊บเนี่ย ก็เปิดออเดอร์ค่อนข้างเยอะเปิดหลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หมดเลยผมลากให้ดู จนมาถึงโอเคในช่วง sell เปลี่ยนเป็น buy เนี่ย หลังจากประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับเวลาเซิร์ฟเวอร์แท่งที่ สิบเอ็ดโมงเนี่ย กราฟก็เป็นขาก็เปลี่ยนเป็น sell ละ robot ก็ทำงานเป็นขา sell แทน ครับแล้วก็ มาตรงนี้ ครับก็ยังเป็น สิบเอ็ดโมงอยู่ก็คือเปิดออเดอร์ประมาณสัก สามนาที ครับประมาณนี้ แล้วก็ เปิดออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ จบวันนี้เลยออเดอร์เยอะมากเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เรียกว่าเปิดไม้รัวๆครับผมปึ๊บ ครับก็ประมาณนี้นี่ก็คือผลการเทรดของวันที่ อ่า นี่ครับยี่สิบเก้าสิงหาคม เวลา สองทุ่มนะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเราก็มาดูกราฟโอเคก็ยังเปิด sell ตอนนี้ติดลบเจ็ดสิบสามนะครับก็ยังสบายๆสำหรับพอร์ต สองพัน ว้าวเข้ามา ประมาณนี้ครับ โอเคครับถ้า ยังไงก็ฝากติดตาม channel ของผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ